อะไร หืม เอาอะไรอ่ะ ขอไง ขอกัน หืม ขอ ขอ ขอสวย สวยๆทำไง จะกินอ่ะ หืม ขอก่อนเนี่ย ขอ จะไปไหนอ่ะ ไม่กินข้าว
ก็บอกไงว่าข้าวหมดแล้ว
หืม เอาอดกินแล้วข้าว ไม่มี อดกินวันนี้ไม่ต้องกินกินพางโกแค่นั้นพอแล้ว หืม ไม่มีแล้วข้าวขอแม่ดิ ขอ
ทำไงทำไง
เออ
ทำไง
จะทำไงอ่ะอยากกินทำไง
ขอยังไง ขอยังไงขอยังไง ขอยังไง ขอยังไง
ฮะ
ขอยังไง
เกี่ยวอะไรกับพ่อ
ขอท่าช้างน้อยก่อน เร็ว
สวยๆ
เร็ว
ขอ
ขอท่าช้างน้อย ท่าช้างน้อย
นั่งรอ
แล้วก็นั่งรอ นั่งรอ นั่งรอตรงไหน นั่งรอตรงไหน นั่ง นั่งลงรอ นั่ง
ไม่นั่งไม่ได้กิน นั่งลงก่อน เอาน้ำเอาที่นั้นใส่น้ำมันล้างนะ กินให้หมดนะข้าว